นะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น บล็อกเครื่องตัว ที่มีการปรับเปลี่ยนต่อจากนะครับต่อจาก เค ดี นะครับหรือบล็อกเครื่อง common rail ที่ใช้ใน Toyota Fortuner Champ แล้วก็ Toyota Vigo ที่ผ่านมาที่รู้จักกันในบ้านเรา ก็ปรับมาเปลี่ยนเป็นตัว หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ตัวนี้นะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดเข้าไปฉะนั้นแล้วตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ตัวแรงๆนะครับ เนี่ยติดสเกิร์ตมาให้รอบคันพร้อมซื้อพร้อมขายพร้อมส่งมอบนะครับเป็นรถบุคคลเป็นรถบ้านนะครับไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องถ้าซื้อราคานี้ก็คือราคานี้จบเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ตัวนี้โฉมนี้แล้วก็สีนี้ด้วยคือไม่ชอบไม่ซื้อเพราะว่ามันต้องเป็นความชอบส่วนบุคคลด้วย มันไม่ใช่สีดำนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สีดำเป็นสีน้ำตาลดำเป็นสีเปลือกมังคุดหรือสีเม็ดมะขามก็แล้วแต่จะเรียกแต่ผมเรียกง่ายๆคือมันเป็นสีน้ำตาลดำ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ไม่ได้รีวิว Fortuner โฉม โฉมนี้ตัวแรกนะครับโฉมนี้ตัวแรกช่วงปี ห้าแปด ห้าเก้า นะครับแรกที่สำคัญคือ ดูผ่านเลนส์กล้องนะครับอาจจะหลายคนอาจจะเห็นว่าเป็น สีดำแต่จริงๆนี้สีนี้คือ ไม่ชอบไม่เล่นหาไม่ซื้อนะครับตัวนี้เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ สีน้ำตาลนะครับหรือสีน้ำตาลดำนะครับสีเปลือกมังคุดสีเม็ดมะขามแล้วจะจะเลือกแต่ผมเรียกว่าสีน้ำตาลดำแล้วกันเพราะว่าถ้าวิ่งถ้าจอดในร่มแบบแบบนี้นะครับไม่โดนแสงอะไรมันจะเป็นสีดำ นะครับก็ถือว่าเป็นสีพิเศษที่มีรถ น้อยอยู่เหมือนกันนะครับน้อยอยู่เหมือนกันคือนับคันได้พูดง่ายๆนะครับเท่าที่ผมขายมา Fortuner ไปหลายร้อยคันนี่ก็น่าจะเป็นคันที่สามที่สี่ไม่เกินนี้มาชมกันหน่อยจริงๆแล้วคันนี้ข้อดีของคันนี้คือเป็นรถที่ ผู้ใหญ่ทางสุรินทร์ให้มานะครับแล้วฉะนั้นเป็นรถบ้านนะครับซื้อเงินสดไม่มีไม่มีแวตไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้องนะครับผมตั้งขายคันนี้นะครับอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คือสภาพนี้ถือว่าสวยเนียนตามากนะครับก็เลยนำมา confirm สภาพให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับส่วน part wide body ข้างนอกก็คือมีการตกแต่งมา skirt มารอบคันนะครับซึ่งเป็นโทนสีเดียวกับ body ตัวรถ นะ นี่คือทำให้ดูดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับมีชุดแต่งเพิ่มมาให้แล้วก็ confirm สภาพในเรื่องของ เครื่องยนต์ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยนะครับถ้า ไม่ได้เล่นหาไม่ชอบจริงๆก็ ก็ถือว่าอาจจะเกินจำเป็นนะครับสำหรับรถ พี พี วี รถครอบครัวทั่วไปเพราะว่าผมมี สองพันสี่ ก็มีเยอะนะครับแต่ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่นะครับขาแรงขาลุยนะครับหรือต้องการ สมรรถนะสูงก็ได้เหมือนกันคันนี้นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สภาพแน่นอนนะครับรู้ประวัติอยู่แล้วนะฮะ คือสวยเนียนตานะครับบอดี้โครงสร้างคือเนียนกริบน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับล่าสุดโดนปืนฉีดน้ำไปตำหนิมีนิดหน่อยนะครับซึ่ง ไม่ <laughs> เป็นไรไม่มีผลนะครับโดนปืนฉีดน้ำไปนะครับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงลืมปรับขนาดหัวหัวฉีดนะครับ แจ้งทีมงานไปแล้วนะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น บล็อกเครื่องตัว ที่มีการปรับเปลี่ยนต่อจากนะครับต่อจาก เค ดี นะครับหรือบล็อกเครื่อง common rail ที่ใช้ใน Toyota Fortuner Champ แล้วก็ Toyota Vigo ที่ผ่านมาที่รู้จักกันในบ้านเราก็ปรับมาเปลี่ยนเป็นตัว หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ตัวนี้นะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดเข้าไปฉะนั้นแล้วตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ตัวแรงๆนะครับตัวแรงๆแต่ล่าสุดทุกวันนี้แรงกว่านี้อีกนะครับทุกวันนี้มันเป็นสองร้อยสี่บิดห้าร้อยไปแล้วนะครับไม่ใช่บิดสี่ร้อยห้าสิบเหมือนตัวก่อนแล้วนะ แต่เราพูดถึงว่า สำหรับคนที่ต้องการยังเล่นหา ชอบบอดี้โฉมนี้อยู่นะครับก็พูดง่ายคือเดิมๆเพิ่มเติมคือมีแค่แต่งสเกิร์ตมารอบคันยังไม่ได้มีการแปลงหน้าอะไรแล้วก็พวกสีน้ำตาลสีดำสีเทาดำอะไรพวกนี้นะครับตำหนิก็จะมีเล็กน้อยนะครับตำหนิส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะเก็ดหิน นะครับ คือถามว่าเก็บได้ไหมมันเก็บได้แต่เรารักษาความเดิมก็คือไม่ต้องไปขยับน็อตดีกว่านะครับอาจจะแต้มสีเอาหรือไม่แต้มก็ไม่มีผลเพราะว่ามันเล็กน้อยนะครับเป็นรอยสะเก็ดหิน แล้วก็ สียางนะครับก็ ยังเป็นสเปคเดิมติดรถนะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กหน้าเดิมหน้าเงาแล้วก็ทีมทันคือตัวนี้เป็น Bridgestone ปียี่สิบนะครับ Bridgestone ปียี่สิบก็ใช้งานได้อีก ยาวๆสบายๆนะ แล้วก็เอกลักษณ์ภายในสำหรับตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ก็คือเป็นรุ่นเดียวเลยที่เป็นเบาะสีนี้นะครับก็คือสีน้ำตาลทอง นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ สองจุดแปด Sigma โฟร์ เพราะว่า สองจุดแปด ที่เป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าขับสองมันจะเป็นสีเหมือนกับ สองจุดสี่ นะครับเหมือนกับ สองจุดสี่ นะแล้วก็ ถือว่าคันนี้ใช้น้อยมากนะครับใช้น้อยมาก ภายในคือ ต้องบอกว่าสวยเดิมเนียนตา นะครับสวยเดิมเนียนตา เลขไมล์อยู่แสนกิโล นะครับ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลนี่คือรถ Fortuner โฉมใหม่ตัวแรกณตอนนั้นนะณตอนนั้นแล้วก็สภาพอย่างที่เห็น นะครับเหมือนที่ผมบอกคือรถผู้ใหญ่ทางสุรินทร์ให้มาคันนี้สภาพสวยมากนะครับแล้วก็มีจอมีกล้องถอยทัชสกรีนเจ็ดนิ้วแอร์ดิจิตอลแล้วก็นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น โฟร์ wheel นะครับบิดพัดเข้าแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ วี เอส ซี ดี เอ ซี มีให้ครบครบนะครับมีจอมีกล้องถอย ก็คือฟังก์ชันตัวเต็มณตอนนั้นนะครับมี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift เกียร์มือมี cruise control นะครับก่อนที่ก่อนที่ตัวปัจจุบันเองก็จะพัฒนามาเป็นนะครับเป็น Adaptive แล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็น Cruise Control ตัวเดิมอยู่ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันติดรถที่ให้มาในตัวท็อปสมัยนั้น เพราะว่ามันก็จะมีตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ กับตัว ที อาร์ ดี นี่แหละที่ออปชันใกล้เคียงกัน ถ้าไม่นับชุดแต่งนะตัวนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่มีไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้องกรณีที่ซื้อเงินสดนะครับก็ถ้าเป็นซื้อเงินผ่อนคือจัดได้ โอ้โหอลังการมากนะครับจัดได้น่าจะประมาณล้านล้านหนึ่งเนี่ยประมาณนั้นนะครับจัด คือเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับเรื่องเรื่องของยอดจัดเงินดาวน์นี่คือใครไม่สะดวกที่จะดาวน์ในช่วงตรงนี้ต้องการเก็บเงินสด ไว้ใช้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แต่อยากจะได้รถไปใช้งานในช่วงหน้าฝนหรือพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะครับตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์ที่ฟังก์ชันครบ นะครับฟังก์ชันครบจะขับบน on-road off-road นี่คือใช้งานได้ สะดวกสบายไม่จุกจิกนี่คือถามว่าจุดแข็งของ Toyota เองเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของฟังก์ชันออปชันแต่จุดแข็งเขาคือไปที่ไหนก็ได้สบายใจไม่ต้องกลัวพัง ไม่ต้องกลัวซ่อมไม่จุกจิกนี่คือจุดขายหลักๆที่ Toyota ทำตลาดมาอาจจะไม่ได้ชนะเลิศในเรื่องของฟังก์ชันออปชันแต่ผมบอกเลยว่าในเรื่องของความทนทานนะครับค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงเนี่ย กิน Toyota ยากนะครับเพราะว่าเขาดูแลรักษาง่ายมากนะครับ ภายในก็นะครับสมสภาพเลย นะครับยังสวยเนียนตา ภายนอกภายในคือ ใครเล็งไม่ใช้งานเห็นไหมมีพรมกระดุมเข้ารูปไม่ใช่มีพรม ห้า ดี นะครับเข้ารูปทั้งคันเลยนะครับเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับก็ตัดกับสีน้ำตาลทองมี power outlet ชาร์จปลั๊กไฟไฟไฟบ้านชาร์จโทรศัพท์ต้องมีอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับรถ พี พี วี ไม่มีไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้เขาจะตัด หลายๆค่ายเกือบหมดทุกค่ายนะครับตัดจอ built-in ออกหมดเลย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว Fortuner แชมป์ชายคิดสุดท้ายเนี่ยคือให้ built-in มาแต่หลังนั้นมา Fortuner ไม่มี built-in แล้ว เพราะว่าคนน่าจะไม่ได้ใช้เพราะวันนี้คนอยู่กับจอโทรศัพท์อยู่กับ iPad แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะครับ อะไรพวกนี้มากกว่าก็เลยไม่ได้มี มาให้นะครับ ไป confirm ที่สภาพด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังแน่นอนก็จะเป็นประตูไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเราปล่อยเขาทำงานอิสระตามที่เขาเซตค่ามานะครับเพราะบางคนเองอาจจะรีบร้อนใจร้อนไปเปิดไปปิดไปดันช่วยเขาบางทีมันก็ต้องค้างมันก็ต้องไป reset ใหม่ นะครับซึ่งก็บางทีก็ฉีกข้างร้ายนะครับประมาณนั้นหน้าหลังสวยเดิม ก็บอกแล้วว่าคันนี้เองเนี่ยนะฮะ ถ้านับกันใน Fortuner โฉมใหม่ตัวแรกๆเนี่ย ก็สภาพส่งเข้าประกวดได้นะครับกับที่หนึ่งแล้วแหละนะครับนะภายในก็จะเป็นเนี่ยโทนสีนี้นะครับเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอนนะครับก็เพิ่มความดูดีดูแลรักษาง่ายนะครับมีพรม ห้า ดี เข้ารูปให้ด้วยนะครับ สวยงาม ตรงไม่คือไม่ตัดไม่ตัด ไม่ตัดกับสีรถนะครับเพราะบางคันได้มาใส่สีแดงมาผมก็ออกเลยนะครับเพราะมันบ่เข้ากัน นะครับมันไม่เข้ากัน เห็นไหมด้านหลัง สเกิร์ต สวยงาม คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ลุงไม่ได้ลุงลังนะครับดูดี กำลังดูดี นะครับสวยดูดี เนี่ยติดสเกิร์ตมาให้รอบคันพร้อม ซื้อพร้อมขายพร้อมส่งมอบนะครับเป็นรถบุคคลเป็นรถบ้านนะครับไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องถ้าซื้อราคานี้ก็คือราคานี้จบเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ตัวนี้โฉมนี้แล้วก็สีนี้ด้วยคือไม่ชอบไม่ซื้อเพราะว่ามันต้องเป็นความชอบส่วนบุคคลด้วย มันไม่ใช่สีดำนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สีดำเป็นสีน้ำตาลดำเป็นสีเปลือกมังคุดหรือสีเม็ดมะขามก็แล้วแต่จะเรียกแต่ผมเรียกง่ายๆคือมันเป็นสีน้ำตาลดำที่มีรสเอกลักษณ์พิเศษบางทีมองเป็นสีดำ บางทีมองเป็นสีน้ำตาล นะครับแล้วแต่มุมองศาแสงนี่คือคุณสมบัติซื้อรถคันเดียวได้สองสีแต่ในเล่มระบุเป็นสีน้ำตาลนะครับเน้นย้ำคุณผู้ชมนิดนึงสศักดาก็นำมา confirm ให้ว่า Fortuner แต่ละคันที่คัดเข้ามาที่ผ่านมือสอเนี่ยก็คือการันตีได้ลูกค้าไม่ต้องเดินทางเสียเวลามาดูรถนะครับผมส่งรถให้ถึงที่บ้านเหมือนเดิม นะครับทำสัญญาที่บ้านรอรับรถที่บ้านรับเล่มที่บ้านในกรณีซื้อเงินสดหรือว่าซื้อเงินผ่อนเองก็ทำสัญญาที่บ้านของท่านได้เลยนะครับบริการฝากทำสัญญาทั่วประเทศทุกวันนี้เร็วมากนะครับไม่ไม่นานก็รู้ผลแล้วขอให้เอกสารครบๆจบๆแน่นอนก็ฝากอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี ห้าแปด หรือ สองพันสิบห้า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆ คันนี้กับสศักดานะครับฝากติดตามไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับให้ถึง สองแสน Subscribe นะครับในช่องของ YouTube Channel รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง รถมือสองคุณภาพฝากติดตามรับชมเหมือนเดิมและก็สศักดาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ